โอเคเราเรียกมั่ว
อันนี้ก็เป็นโทคิโตมิจิโร่ ถามว่าตอนแรกนะผมมองรูปเนี้ยนึกว่าเป็นผู้หญิงความจริงเป็นผู้ชาย
ผู้ชายมีบทเกี่ยวกับ
ฮันชินาสึกะวะ
ที่นาสึกะวะกินยาก ไม่เหมือนไหนซ้ำเลย
อ่ะเรียบร้อย นี่ ก็เท่
เท่มาก
เราไปตัวต่อไปกันเลยดีกว่า อิงุโร อันนี้มี3อัน อิงุโรโอบานาย อาจจะไม่เห็น ต่อไปตัวนี้ผมโคตรชอบเนี่ยคือท่าอย่างสวยอย่างแจ่ม
มันมีท่าหนึ่งที่แบบว่าโค
หิวข้าวยัง
ตรสวยใช่ไหม
ใช่
เนี่ย
ได้โทรศัพท์ไม่หิวข้าวใช่ไหม
มันถ่ายคลิปอยู่ อันนี้ก็จะเป็นเลนโกคูหูคือ
สวยมาก
ไม่ซ้ำเราเยอะมากคืออันเนี้ย
เนี่ยแต่ละรูปอะสวยมากเลย
เขาลงสีมาผิดนะเขาลงสีมาผิด นะตรงเนี้ยสีตรงเนี้ย แต่รูปเนี้ยยังสวย
แต่ละรูปอะสวย
รูปนี้ก็สวย เนี่ยสามรูปเนี้ย The Movie The Movie ศึกรถไฟแต่อันเนี้ยผมไม่แน่ใจอันนี้น่าจะเป็นโพสท่าเอกลักษณ์คือ ไม่ใช่เอกลักษณ์หรอกความจริงอะเลนโกคูจะเป็นตัวที่ยืนนิ่งนะฮะอ่ะถ้ากอดอกขึ้นรูปให้ดูหน่อย ก็จะเป็นประมาณนั้น ฮากิยูเนี้ยเหมือนผู้หญิงเลยทุกคน นี่โทเมกากิยู
เนี่ยกี่วันนี้เหมือน
เนี่ยกิยูตัวนี้เหมือนผู้หญิงเลยนะแต่กิยูตัวนี้เท่มาก
ไม่ใช่ เท่มาก
บางอันก็ได้มาจาก Lazada นะฮะ
ลาซาด้า
เอ้ยไม่ใช่ Shopee นั่นแหละ
ช้อปปี้เอ้ยช้อปป้า
โอป้า
ต่อไปก็เป็นอุโรโคดากินะครับเป็นอดีตเสาหลักผู้ใช้ปานวารีนะ
เป็นเสาหลักที่10
ต่อไปเป็น
เสาหลัก 10
มาโกโมะนะฮะ
มาคือ
หลายคนนะฮะอาจจะสงสัยว่าเนี่ยผมจะบอกเลยนะว่าซาบิโตะกับมาโคโมะไม่ได้เป็นพี่น้องกันแต่ว่าเป็นเด็กกำพร้าที่ อุโรโคดากิเลี้ยงมานะคะพร้อมกันทั้งสองคนเลย
ใช่
ไปกินนะ
ต่อไปเป็น
กินไหม
โอ้อันนี้เราไม่เคยมีเลย
ใช่เป็น
ใช่
โคคุชิโบกับ
กับ คิมุสุจิมุซัน
คิบุซึจิมุซัน นี่ดูเห็นไหม
เท่มาก
มุซันนะคะอายุราว 1,000 ปีแล้วก็โคคุชิโบเนี่ยใกล้เคียงกับมุซันเลยอ่ะขึ้นรูปดาบมุซันให้ดูหน่อยเอ้ยดาบของ
อืมอืม
โคคุชิโบอ่ะมุ
โคคุชิโบ
อาจารย์ก็กิน
ซันมีร่างไหนบ้างขึ้นให้หน่อยนะ มุซันก็จะมีร่างผู้หญิง
ก็เลิกได้ค่อย อืม
ผู้ชายแล้วก็ร่างแวมไพร์
ถ้าผมเลิกได้เดี๋ยวค่อย
อันนี้ร่างปกติ
แต่ตอนนี้
โอเค
กินข้าวอยู่
ร่างแวมไพร์
อืม
เชี่ยอะไรดูกระดาษอยู่ข้างล่าง
ไม่รู้
ดูอายุแต่ละคนเลยจะได้
โอเค สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำบอกอายุนั่นเองนะฮะ เห็นไหม คือเยอะจัดๆดูดิ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ไปแล้ว ไปแล้ว